สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เอาละค่ะ ไม่กำหนดระยะเวลานะคะ ไม่ว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเข้ามาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ <coughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะ ใครจะเข้ามาหาคุณราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ การอ่านพลังงานไพ่เป็นการอ่านพลังงานหมอจะแปลตามหน้าไพ่นะคะ ถ้าใบไหนไม่เออหมอจะพยายามแปลแล้วก็ขยายไพ่เพื่อ อธิบายนะรูปลักษณ์ลักษณะหรือสถานการณ์ที่คุณไปเกี่ยวข้องอ่ะให้ได้มากที่สุดนะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์โอเค พลังงานไพ่นะคะ Devil นะคะ Page of Cup Seven of Cup Seven of Swords แล้วก็ Queen of Pentacles มีคนคนหนึ่งนะคะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือชาวที่เกิดเดือนมกราคมก็ได้ ความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวหมอขอขยายนิดหนึ่งนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่หลงไหลหรือหลงเสน่ห์คุณไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ แต่ปฏิกิริยาของเขาน่าจะเป็นคนที่มาทรงแบบนิ่งๆ เหมือนพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ที่ที่ที่เขาทำท่าทางหรือแสดงออก การกระทำแบบนิ่งๆ เหมือนไม่สนใจ เหมือนให้คุณสับสนลังเลนะคะ ลับๆล่อๆนะคะทำตัวเหมือนว่าเอ่อเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีใครเข้ามาสนใจเขาเยอะแยะ หรือเขาอาจจะพูดหรือคุยบอกจนให้คุณเกิดความสับสนก็ได้นะคะว่าเขามีตัวช้อยตัวเลือกทางเลือกเยอะ หรือว่าเขาต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเขาอาจเป็นไปได้ บางคนคนนี้แอบรักคุณนะคะ โดยที่ยังไม่ได้บอกคุณ อาจจะเป็นต้องเป็นคนที่คุกคีตีโมงกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์แหละเพื่อนหรือคนในที่ทำงาน คนที่รู้จัก คนที่เราไปเรียน คนที่ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะคนที่อยู่บ้านใกล้เคียง คนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันได้ทั้งหมดมาค่ะนะคะขอขยายไพ่เดวิลนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้นะคะ หมอเห็นถึงความกลัวนะคะ คุณน่าจะรู้จักแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะมีเบอร์โทรกันแล้ว มีไลน์กันแล้ว เพราะว่าต้องเกี่ยวข้องต้องร่วมงาน คนคนนี้เคยมีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเสียใจ มีพลังงานของ เอ่อดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขาอาจจะเป็นราศีพิจิกลัคนาพิจิกคือพลังงานตัวตนของเขาที่แสดงออกให้คุณเห็นก็คือเป็นธาตุดินคือนิ่งๆเฉยๆไม่แสดงออกความรู้สึก แต่อารมณ์ความรู้สึกจริงๆในตัวในใจของเขาอะนะคะก็คือเป็นคนที่ เอ่อหวั่นไหวง่ายนะอ่อนไหวนะคะคลั่งรัก ขี้หึงหวงนะคะแล้วก็มีความกลัวกังวล นะกลัวคุณ กลัวคุณ จะปฏิเสธอะไรสิ่งนี้นะคะเวลาที่เขา รู้สึกคลั่งรักคุณมากเนี่ยนะคะเขาจะต้องทำตัวให้นิ่งมากกว่าปกตินะนิ่งเฉยอะนิ่งเฉยแบบเออไม่รู้สึกอะไรเลยเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรออะไรสิ่งนี้นะคะ เขารู้นะคะว่าเวลาตอนที่เจอหน้าคุณนะคะไม่รู้นะว่าคนนี้ อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณอะช่วงไหนเวลาไหนก็ได้นะคะในอดีตที่ผ่านมาก็ได้หรือจะเป็นในอนาคตที่กำลัง นับจากนี้ไปหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ <coughs> เขาบอกว่าเขาเจอหน้าคุณเนี่ยนะคะจากที่การที่แบบเป็นคนที่แบบ ยึดมั่นนะยึดมั่นแบบสิ่งเก่าสิ่งเดิมไม่เปิดใจนะไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ควบคุม control อึดอัดใจไม่อยากแบ่งปันทรัพยากรไม่มีเวลาอยากทำงานหาเงินอะไรสิ่งเนี้ย ในความคิดเดิมของเขานะคะแต่ทีนี้พอเจอหน้าคุณปุ๊บ อุ๊ยนะคะเหมือนเจอเนื้อคู่นะคะมันมีความชัดเจนที่ นะ อยากจะตัดสินใจเขาเรียกว่านะ ใส่ใส่โซ่ล็อกกุญแจความรู้สึกหรือใจของตัวเองไว้นะมันก็เลยเหมือนตัวคุณอะนะเป็นดาบที่ไปปลดล็อกพันธนาการ ในอารมณ์ความรักความรู้สึกที่เขายึดติด ความเศร้าความกังวลความเสียใจนะความแบบไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ พอเจอหน้าคุณปุ๊บนะความรักอ่ะมันก่อเกิดในใจนะมันเป็นแรงดึงดูดนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะแรงดึงดูดว่า ทำให้เขาอ่ะนะรู้สึกมีความโรแมนติกในใจรักคุณนั่นแหละนะมีความสับสนเกิดขึ้นในหัวใจตัวเองและอาจจะทุ่มเถียงกับตัวเองว่า เอ้ยอย่าไปหวั่นไหวอย่าไปรู้สึกสิอะไรสิ่งนี้นะ อย่าไปหวั่นไหวกับใครง่ายๆอะไรสิ่งนี้นะเขาก็บอกตัวเองว่าที่ผ่านมามันก็เจ็บปวดเสียใจมากพอแล้วอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราไปรู้สึกเนี่ย เชื่อเถอะว่าเขาว่าไม่ชอบไม่ชอบแกหรอกนะตัวเขาเองอะพูดสิ่งเนี้ย อาจจะหมายถึงผู้ชายที่มาชอบราศีสิงห์และราศีบอกว่าโอ๊ยเขาดูดีขนาดนั้นน่ะเขาไม่มีทางมาสนคนอย่างแกหรอกอะไรสิ่งเนี้ยนะตัวเขาพูดกับตัวเองโดยที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้พูดก็ได้นะคะ นะ ก็เลยคิดว่าไม่ทำอะไรดีกว่า แม่งต้องเสียใจแน่เลยอ่ะก็คือแบบอีโก้ตัวเองก็มาไงคะเอาง่ายๆแหละ ถึงแม้ตัวเองจะไม่มั่นใจแต่ตัวเองก็ไม่อยากโดนปฏิเสธใช่ไหมถ้าถ้าจีบคุณเขาก็ต้องมั่นใจหรือมั่นหน้าว่าคุณจะไม่ปฏิเสธเขานะนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าเขาตัดสินใจตัวเองไปแล้วตัดสินตัวเองอะ ตัวเองที่มีอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ดีไม่ดีอันนั้นหมอไม่ได้เจาะจงให้นะคะ เขาบอกว่าเออไม่ต้องทำอะไรหรอกแกก็อยู่ในความรู้สึกนี่แหละนะอยู่ในความรู้สึกแบบแอบรักแอบคิดถึงแบบแอบแบบไม่กล้านะเจ็บปวดไม่แสดงออกการกระทำนะสิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณแบบสับสนนะเฮ้ยตกลงอะไรเนี่ยนะคะ เหมือน แอบดูเราแอบมองเรานะคะเหมือนมีอะไรในใจนะคะบางครั้งก็รู้สึกเหมือนว่าพยายามควบคุมตัวเองเกินกว่าเหตุนะคุณไปสังเกตนะ ไปสังเกตได้เลยว่ามีใครบางคนที่แบบแอบชอบแอบสนใจคุณนะเป็นเวลาที่อยู่ใกล้กันเนี่ยมันเป็นพลังงานความรู้สึกที่มันเป็นความสุข เหมือนไว้ใจมั่นใจเชื่อใจแต่ไม่มีการกระทำอะไรนะพลังงานพลังงานที่ออกมาเนี่ยนะที่คนคนนี้รู้สึกต่อคุณคุณก็อาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเหมือนคนนี้สนใจเราแต่มันไม่ยอมพูดอ่ะมันไม่ยอมกระทำอะไรบางอย่างนะคะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ว่าไม่เป็นไรหรอก แอบรักอ่ะก็มีความสุขแล้วได้อยู่ใกล้ชิดคุณหรือได้คุยกับคุณหรือร่วมงานหรือแอบส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์เอ่อเห็นความสำเร็จของคุณอะไรสิ่งนี้นะคะก็ก็เพียงพอแล้วก็เป็นความสุขแล้ว นะไม่อยากไม่อยากได้มาครอบครองนะสิ่งนี้เพราะอะไรอิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะ เขาบอกว่าคนนี้ เวลาที่เขาอ่ะจะเริ่มต้นคุยกับคุณนะคะหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบจีบอ่ะเขามีความกลัวและก็หวาดระแวงน่าจะ น่าจะเป็นคนพูดไม่ปากไม่ค่อยหวานนะคะ อาจจะพูดปากไม่หวานนะ ติดต่อสื่อสารเรื่องงานคือคุย และคนนี้ หวาดระแวงแล้วก็กังวลใจนะคะหมอเห็นถึง คุยแป๊บเดียวแล้วก็เงียบไม่คุยเพราะว่าเขาอ่ะ กลัวที่จะใจลงไปเล่นในอารมณ์ความ ใจลงไปเล่นในความสัมพันธ์เนี่ยที่เขาอยากจะพัฒนาที่เขาอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณนะคะมันมันวุ่นวายมันมีเรื่องเยอะในหัวของเขาอะนะคะ ก็เลยคุยแบบผิวเผิน ไม่เคยลงดีเทลในรายละเอียดเลยเช่นอ่ะคุยอาทิตย์หนึ่ง หายไปเดือนหนึ่งกลับมาคุยอีกสามวันเอาหายไปอีกเจ็ดวันอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ไม่กล้านะไม่กล้าแล้วก็คิดว่า ตัวตนของคุณเนี่ยดูดีหรือมีศักยภาพทางตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรบางอย่างที่เขารู้สึกเหมือนว่าเขาอ่ะไม่คู่ควรแน่นอนนะคนมันแอบรักอ่ะใช่ไหมล่ะคนแอบรักอ่ะ โอเค สิ่งที่นะ สิ่งที่คนคนนี้นะคะ คิด กังวลมากที่สุดเลยคือนะ เขาคิดว่า ปล่อยยังไม่ทำงานในความสัมพันธ์หรอก เขาอยากรวยหรืออยากเป็นคนนั้นที่แลดูคู่ควรกับคุณก่อน บางครั้งนะ มันไม่จำเป็นว่าต้องใช้เวลานะคะ คือมุมมองของเขาอะตัดสินว่าตัวเขาอะยังมีอารมณ์ที่ไม่มั่นใจไม่มั่นคงนะ ไม่ไม่ไม่ stable ในอารมณ์ของตัวเองอะ หวาดระแวง แล้วก็คิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากคุย เดี๋ยวก็ไม่อยากคุย มันว้าวุ่นใจอะใจไม่นิ่งพอ ใจร้อนรนกระวนกระวายใจนะคะ มีความกลัว แล้วก็มีมีเขาเรียกว่ามีความคล้ามอ่ะ มีความเกรงขามคุณอ่ะนะคะ เขาบอกว่าตัวเขาอ่ะต้องรู้สึกมั่นใจก่อนว่าเขาอ่ะก็มีดีพอ มีความมั่นคงในอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็มีฐานะอะไรอย่างเงี้ย เทียบเท่า เทียบเท่ากับตัวคุณ บางคนมีสิ่งนั้นแล้วนะคะ แต่เขาอ่ะก็ดูถูกตัวเองนะคะ ในลักษณะที่ในอดีตเลยอ่ะ ที่มันฝังอยู่ในใจเขา ในตอนเด็กก็คือต้องทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน แต่ตอนนี้เขามีเงินมากพอสร้างฐานะอะไรดีแล้ว แต่ก็มีความไม่เชื่อไม่เชื่อมั่น คือคิดว่าตัวเขาอ่ะน่าจะมีน้อยกว่าคุณ นึกออกไหมคะ คือการมองภาพลักษณ์ของคุณว่าคุณน่าจะมีเงินในบัญชีมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่มากมากกับเขาจนเขาไม่กล้าอาจอาจเอื้อมอะไรสิ่งเนี้ยนะ ไม่กล้าจีบ นะเอาละค่ะนะหมอไม่รู้นะว่าคนนี้คือใครในชีวิตคุณนะคะยังไม่ไปยังไม่ไปไหนจากกันหรอกยังเป็นเพื่อนนานๆเดี๋ยวก็เวียนเวียนเวียนมาคุยนานๆก็เวียนมาเจอกันนานๆก็นะอาจจะเกี่ยวข้องกันแต่ยังไม่ได้บอกบางทีคุณก็อาจจะชอบคนนี้ก็ได้นะแต่ก็ยังไม่ได้บอกซึ่งกันและกันสถานการณ์มันเป็น เอ่อความสัมพันธ์ที่ เราไม่แน่ใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่าเขาก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ว่าเราชอบเขาหรือเปล่านะมันเป็นอะไรที่ซ่อนปิดบังไว้นะคะปิดบังซ่อนเร้นไว้ แต่มันมีความรู้สึกเหมือนรักหลงรักหลงเสน่หาอะไรสิ่งนี้นะคะ หรือบางทีก็หมายถึงตัวเลือกทางเลือกเอออยู่อยู่แบบนี้ไปก่อนนะเป็นเพื่อนกันนะดีแล้วอ่ารอรอรอเวลาก่อนนะคะหรือว่าแบบว่าเออจะมีแฟนดีหรือยังไม่มีแฟนดีแต่มีความรักไปแล้วอะนะคะนึกออกไหมลังเลใจหรือสองจิตสองใจแต่ณสถานการณ์ตอนนี้หมอเห็นถึงพลังงานของความ ของความนิ่งเงียบแต่มีใจที่คิดถึงและอยากจะโทรหาหรือส่งข้อความหานะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็แค่ทักทายอะก็แค่เหมือนอ้าเพื่อนเก่ากลับมาคุยกันหายไปนานทักกันอะไรสิ่งเนี้ยแค่นั้นแล้วก็ให้เราอยู่ในรู้สึกเหมือนว่าอะไรเนี่ยอะไรของมันอะตกลงอะไรเนี่ยความสัมพันธ์อะไรวะเนี่ยนะคะให้เรางุนงงสงสัยนะคะไม่บอกไม่บอกเรานะคะอันนี้แหละมันเป็นพลังงานนี้แหละนะคะ ถ้าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณที่หมอพูดไปเนี่ย คุณอาจจะเข้าใจ หมอเห็นถึงคุณไปเกี่ยวข้องกับน่าจะมีพลังงานของชาวธาตุดินหรือชาวธาตุไฟเนี่ยที่ที่มากที่สุดนะ บางคนอาจจะเป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เองก็ได้นะคะ เป็นเป็นเรื่องเกิดเดียวกันนะอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ น่าจะประมาณนี้นะ ใครที่ยังเกี่ยวข้องกับคุณหรือกำลังเข้ามาหาคุณหรือใครแอบชอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าบางคนที่ยังไม่ได้คุยกับใคร ก็แสดงว่ามีใครบางคนนั่นแหละแอบชอบแอบรักคุณอยู่ ตอนนี้แบบยังยังเราไม่แน่ใจและคนคนนั้นก็ยังไม่แน่ใจในเรา ก็แอบดูแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ แอบชอบคุณอยู่ แต่ทำไมคะ ยังไม่กล้าจีบ ยังไม่กล้าเปิดเผยนะคะ บางคนอันนี้หมอไม่แน่ใจนะ มันอาจจะมีบางพลังงานคือ คนคนที่มีเจ้าของแล้วอ่ะเขาก็แอบชอบแอบปลื้มเราใช่ไหมแอบปลื้มคุณอ่ะ แต่ก็เขาก็ไม่กล้าจีบหรอก เพราะเขามีสิ่งที่คุมเขาอยู่นะคะ อาจจะเป็นงานของเขาที่ก็ไม่สามารถจีบใครได้ หรือเขามีเจ้าของแล้วอ่ะ เขาจะไปจีบคุณได้ยังไงอ่ะใช่ไหมคะ ก็แอบรักแอบปลื้มแอบมองแอบส่องอะไรสิ่งนี้เหมือนเหมือนแฟนคลับอ่ะนะคะ แอบติดตามแอบชอบแอบดูไลฟ์สไตล์คุณอะไรสิ่งนั้นได้ทั้งหมดนะคะ แต่ส่วนใหญ่อ่ะมันต้องเกี่ยวข้องกับงานของคุณและงานของเขานะคะ เพราะส่วนใหญ่ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คนที่จะมาชอบคุณจริงๆอ่ะต้องคนที่ได้ร่วมงานและเห็นความเก่งของคุณ เห็นบุคลิกภาพท่าทางของคุณกิริยาอะไรของคุณนะถึงจะชอบและรักและสนใจหรือประทับใจของตัวคุณที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี คุณหรืออะไรสิ่งนั้นนะคะ เอาราคาส่วนใครที่สนใจนะคะ จะดูดวงส่วนตัวนะ มีเบอร์บัญชีโอนยอดเสร็จเรียบร้อย แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ส่ง sales slip นะคะที่รักทั้งหลาย คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ